ตอนนี้แอป Sora จากเดิมที่ว่าเขาปล่อยแอปใน iOS มาแล้วถูกไหม นะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดนะครับเขา ปล่อยแอป Sora นะครับลง Android แล้วตอนนี้ทุกคนสามารถโหลดได้นะครับซึ่งเขาเปิดตัวใน7ประเทศ7ประเทศเลยนะใน
อืม
Android อ่ะ
ประเทศไหนบ้าง
นะครับได้แก่นะครับมีแคนาดาญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวัน ไทย
ไทย
อเมริกาแล้วก็เวียดนาม นะครับ นี่ นะฮะก็คือโพสต์ลง X ไปนะว่าเราเปิดตัวแล้วนะ7ประเทศแล้วก็เป็นคลิปของ
ครับ
Sora นะครับเป็นตัวอย่างอย่างนี้ออกมา
อ่า
นะครับ
อันนี้ทาง Sora เขาลงไปใน X นะฮะ
นี่ฮะเขาลงใน
ลงตัวอย่างมา
X ซึ่งแน่นอนว่าแอป Sora ก็เป็นแอปนะฮะสร้างคลิป AI แนวตั้งที่โอ้โหใช้เขาจะเรียกว่าไงสมจริงมาก
ตกเยอะมากนะฮะ
ๆ
ตัวอย่างที่เห็นตามช่องทางโซเชียลแล้วเป็นไวรัลอย่างมากก็คือคลิปลุงแท็กซี่คนหนึ่งนะฮะยกช้าง
ยกช้าง
ไม่ได้ยกขวดช้างนะฮะ ไม่ได้เครื่องดื่มมอลต์หมักนะฮะ
ก็
เป็นช้างเป็นตัว
ช้างเป็นตัว
นะครับ หลายคนก็เชื่อนะครับ แต่ผมไม่เชื่อ
พอหลงเชื่อไปดินะครับคือผมก็ดูออกนะว่าเป็น AI เพราะอะไรตัวอักษร ไอภาพป้ายทะเบียนรถอ่ะมันยึกยือยึกยือไง
ยึกยือยึกยือแล้วก็ป้ายบนสะพานนะที่เป็นป้ายแขวนเนี่ยมันก็ยึกยือเหมือนกันนะครับไม่เป็นภาษา
ฮะไม่เป็นภา
แต่คนก็ยังเชื่ออยู่เป็นไปได้ยังไง
นี่นะฮะซึ่ง นะเมื่อเปิดแอป Sora ไปเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าแรกก็จะมีหลายคนนะฮะก็ลง คลิป generate คลิปที่ gen ออกมา เนี่ยเขาสร้างออกมานะครับเจ๊ทุกภาพ ถ้าจะทุกอย่างเลยนะก็คือ gen AI หมดเลย
อืม
ทุกคลิป gen AI หมดแล้วเราก็ไถดูได้จะกดไลค์อะไรก็ได้เหมือน TikTok เลย นะฮะแล้วเราก็สามารถสร้างเองได้ด้วยก็พิมพ์พร้อมลงไปว่าและก็เลือกได้ด้วยนะจะเอาใครไปอยู่ในคลิปของเราด้วย
ครับ
โอ้โหแล้วมีหลายคนอะมาร์คคิวเบนเงี้ย มาร์คคิวเบนเป็น Shark ใน Shark Tank นะครับของอเมริกา
อ๋อ
แล้วก็มีคุณแซมอัลแมนนะครับ CEO OpenAI นะครับก็อยู่ในนั้นด้วย
แน่นอน
เลือกได้ โหแล้วเลือกได้หลายคนเลยแหละจะเลือกเพื่อนตัวเองก็ได้เลือกใครก็ได้ นะครับและก็ผมก็ได้ลอง gen แล้วหนึ่งคลิป
นะ หนึ่งคลิป มีปล่อยมาไหมฮะเพราะว่า เหมือนเราได้เห็นคลิป <laughs> ไว้ด้านหลังก่อนหน้านี้ละ
ฮะมีสี่รออะไรล่ะอ้าว มา
เอาไปดูกัน อันนี้นะครับเพื่อ
นี่ฮะ
กรณีการศึกษาและความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ
ครับผมอ่ะ
ต้อนรับสู่ The Price is Right ครับคุณป้ากพล
นี่ฮะ
โอ้โห น่ากินจังเลยเดี๋ยวนะครับ
<laughs> งำงำงำ
ครับนั่นสำหรับหมา
ขอชิมหน่อยนะ
โอ้โห
อะไรวะ
นี่เป็นไง
ต้อนรับสู่ The Price is Right ครับคุณป้ากพล
ผมเจนไว้ว่านะครับ ผมไปออกรายการ กินโชว์ดังของอเมริกานะครับ The Price is Right เรื่องบ้านเราก็เคยมีเนาะ
ครับ
นะครับ นี่
โอ้โหน่ากิน
ก็คือกินอาหารหมา
เดี๋ยวนะครับนั่นสำหรับหมา
<laughs> กลางรายการ
อะไรวะ
โอ้โห
<laughs> อะไรประมาณเนี้ย
นะ
คลิปหนึ่งก็ประมาณสัก9 วิ 10 วิอะไรเงี้ย
อืม ครับใครมีความเห็นเกี่ยวกับคลิปอะไรยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ นะครับ
ครับ
ส่วนผมคิดว่าทำเพื่ออะไรนะครับ
มันแล้วแต่คนแล้วแต่ความคิดไงว่าอยากจะทำอะไรล่ะ
กินอาหารหมาทำไม
กินอาหารหมาทำไม
อ่า
มีแต่คนเร็วไงว่าผมชอบกินว่าง้ำง้ำง้ำอร่อยอร่อย
ไม่เขาไม่ได้แซวคุณว่าคุณกินอาหารหมา
อ้าว
เขาแซวว่าคุณกินหมา
เฮ้ย
เอาให้ถูกจุดหน่อย
ถ้าไม่ถ้าให้กินแบบนั้นน่ะมันไม่ได้น่ะ
อ๋อ
มันไม่ได้มันไม่ได้
อย่างน้อย AI เขามีจริยธรรมเนาะ
มันมีจริยธรรมเขาก็มีกฎอะไรห้ามเอาไว้
น้อยก็แล้วเขาให้เรากินอาหารหมาแทน นะครับเหมือนกัน